สวัสดีค่ะ โมโม่หมูแดงคุงนะคะ ในช่วงโมโม่พาดูซีรีส์วาย หลังจากที่เราลุ้นกันมานานว่า เราจะได้ดูซีรีส์ของค่ายวาบิซาบิเมื่อไหร่ แล้วที่ผ่านมา ค่ายวาบิซาบิได้จัดงานแถลงข่าว เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมาที่สยามพารากอนนะครับ ในงานชื่อว่า Studio WABISABIGROWUP2022 แล้วก็สิ้นสุดการรอคอยสักที เราก็จะได้รู้ว่าซีรีส์ที่เราอยากดูในปีนี้ของค่ายมีกี่เรื่อง เรื่องอะไรบ้าง และคิวที่จะลง on air มีวันไหนเมื่อไหร่ และช่องทางแพลตฟอร์มไหน ใครที่ยังไม่ได้ติดตาม หรือไม่ได้ดูการไลฟ์สดของค่าย เดี๋ยววันนี้มูมูจะมาบอกให้นะครับ เรามาดูไปพร้อมๆกันว่ามีเรื่องไหนบ้าง เรามาดูกันเลยครับ
ผมยื้อชีวิต ส่วนเขาพรากชีวิต เราอยู่กันคนละฝั่ง และเรื่องของเราคงเป็นไปไม่ได้ คุณหมอครับ ผมมารับวิญญาณคนไข้ มาประเดิมเรื่องแรกกันนะครับ คุณหมอครับ ผมมารับวิญญาณคนไข้ นำแสดงโดยณัฐ ณชพล การกสิเดช พัชชัดบริรักษ์ เต้วีรพัฒน์ สุดยอดพัฒสิทธิ์กุ๊กไก่ ภาวดีสิงโตนำโชค และเพลงประกอบโดย บอยสมภพ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะพรสวรรค์หรือคำสาปจากยมโลก ที่ทำให้ศัลยแพทย์หนุ่มฝีมือดี ต้องมาเห็นตั๋วผีหรือยมทูตหน้าหวาน แต่แค่เห็นคงไม่เป็นไร แต่นี่อะไรมาทุกครั้งเวลาหมอจะผ่าตัด และประโยคคำพูดที่ทำให้คุณหมอหัวเสีย คุณหมอครับ ผมมารับวิญญาณคนไข้ เป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง หลังจากห่างหายกันไป 5-6 ปีของการและนัทผลงานที่เคยแสดงร่วมกันเมื่อ 6 ปีที่แล้ว คือเรื่องรุ้งสีเทา และดังเป็นพลุแตกสู่งาน Studio WABISABIGROWUP2022 เขาได้กลับมาร่วมงานด้วยกันอีกครั้งในเรื่อง คุณหมอครับ ผมมารับวิญญาณคนไข้ ใน teaser ให้ภาพของนัทเป็นหมอที่เก่งกาจกระฉับกระเฉง inner ดี ส่วนการเป็นตั๋วผี หรือยมทูตหน้าหวาน ที่สุขุม sound ดีครึกโครมทำให้เห็นถึงความชุลมุนวุ่นวายในโรงพยาบาลตอนมีคนไข้เยอะๆ วิธีการรักษาก็คิดว่าถูกนะครับ การตัดต่อมุมกล้องดีมาก นักแสดงทุกคนถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครนั้นๆ ให้ออกมาอย่างดีมาก จนเราเชื่อ อย่าบอกนะว่าจริงๆแล้ว ยมทูตจะมาเอาวิญญาณของคุณหมอ
ดูจนจบทีเซอร์และแอบคิดถึงเหนือพอสใน มิติรักผ่านเลน ตอนรุ้งสีเทา
พบกันตอนแรกวันพุธที่ 23 มีนาคมนี้ทางช่อง GMM 25 และดูย้อนหลังฟรีเวอร์ชัน uncut บนแอปพลิเคชัน iQIYI และเว็บไซต์ iq.com ที่เดียวเท่านั้น อัปเดตตอนใหม่ทุกวันพุธตอนเที่ยงคืน
รอรับชมกันได้เลยนะ
12% คือความเป็นไปได้ที่คนที่เรารักจะรักเราตอบ ลุ้นรัก 12% เรื่องที่ 2 ลุ้นรัก 12% นำแสดงโดยเอิร์ธ กัสมนนัท
แซนต้า พงศพัก พิก พีรพล พายอา พัฒนิน จีด้า จีดาภา แฟรี่ กีรณา โฟก วายุภักษ์ ทีปอกฤษ โอ๊ค ธราธร ฟิล์ม พิชยา และเบนซ์ ภานุพันธ์ ทีเซอร์1 นาทีกว่า ทำให้เราได้เห็นถึงความอบอุ่นละมุนละไม ได้ดูแล้วหวนคิดถึงวัยเด็ก คิดถึงเพื่อนสนิทหรือคนพิเศษที่อยู่ในความทรงจำ บรรยากาศเก่าๆ โทนสี อบอุ่นอบอุ่น เสื้อผ้าและอุปกรณ์ประกอบฉากดูเก่าๆ กิจกรรมวัยเด็กที่เล่นกับเพื่อนๆ เหมือนได้กลิ่นอายุ 90 ในทีเซอร์นักแสดงสามารถถ่ายทอดความเป็นเด็กให้เราเข้าใจ ความรักความอบอุ่นความสนุกสนาน และคิดถึงมารอลุ้นไปด้วยกันว่าความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาจะเป็นอย่างไรใน ลุ้นรัก 12%
เพลงประกอบซีรีส์โดยส้มมารี ลงจอให้ได้รับชมตอนแรกวันที่ 12 สิงหาคม 2565 ทางไทยทีวีสีช่อง 3 และดูย้อนหลังฟรีเวอร์ชัน uncut บน
แอปพลิเคชัน iQIYI และเว็บไซต์ iq.com ที่เดียวเท่านั้น
ในโลกนี้มึงจะกลัวอะไรก็ได้ แต่มึงห้ามกลัวกู Between Us เชือกป่าน เรื่องที่ 3 เชือกป่าน นำแสดงโดยบุญ นพณัฐ เปรมวรุษ อาร์ต ภาคภูมิ ริว ภัคภูมิ เต้ วีรพัฒน์ สุดยอดพัฒสิทธิ์ โอ ภูวนัย บอสตัน สุภเดช แซมมี่ ซาแมนธา พร้อมทั้งนักร้องโดยคุณดิว อรุณพงษ์ และแกงส้ม ธนทัศน์ เรื่องนี้ นักเขียนบอกว่า
เป็นนิยายตลก คุณนิว ศิวัฒน์บอกว่าเป็นซีรีส์ตลก หลังจากเห็นในทีเซอร์ บอกได้เลยว่า inner มาเต็ม ตลกตรงไหน ไม่เห็นมี นักแสดงถ่ายทอดออกมาได้เป็นเฮียวิน น้องทีม ผมดูแล้วน้ำตาซึม นักแสดงเล่นได้ดีมาก เข้าถึงอารมณ์สุดๆ ทีเซอร์นี้ทำให้เราหวนคิดถึงด้ายแดง น้องทีมก็ร้องเพลงเพราะเพราะ เป็น 6 นาทีที่ทำให้เราได้เห็นความรักความห่วงใยของเฮียวินต่อน้องทีมได้อย่างลึกซึ้ง การร้องเพลงของน้องทีมนั้นก็เหมือนเป็นการขอบคุณ ที่เฮียคอยดูแลและ take care มาตลอด เป็นการตอบรักของน้องทีมที่ไม่มีคำว่ารัก แต่สัมผัสได้ถึงความรักอันอบอุ่น และอ่อนโยน
อดทนรออีกหน่อย วันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 ได้เจอกันแน่นอน รับชมได้บนแอปพลิเคชัน iQIYI และเว็บไซต์ iq.com ที่เดียวเท่านั้น
จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ คือจุดสิ้นสุดของการจากลา องศาสูญ
โปรเจกต์สุดท้ายของปี 2566 กับเรื่ององศาสูญที่สร้างมาจากนิยายดราม่าขึ้นหิ้งในใจของใครๆหลายคน นำแสดงโดยเต้ยภูวนัท เต็งหนึ่งคณิต ต่อสุภกรและมิกวนัส
แม้จะเป็นโปรเจกต์ของปีหน้า แต่กระแสตอบรับจากแฟนๆ ก็ดีเกินคาด
ทุกคนต่างรอคอยการกลับมาอีกครั้งกับซีรีส์ดราม่าจากสตูดิโอวาบิซาบิ ที่ครั้งนี้คุณนิวศิวัฒน์เอ่ยปากเองว่าด้ายแดง Until We Meet Again ดราม่าแค่ไหนเรื่องนี้ต้องยิ่งกว่า เล่นเอาแฟนๆต้องเตรียมทิชชู่กันตั้งแต่ปีนี้เลยทีเดียว
จากทีเซอร์ได้เห็นถึงความห่วงใยของคนคนหนึ่งต่อคนคนหนึ่ง ดูหน่วงๆ แต่ก็เหมือนเห็นแสงสว่างให้อบอุ่นหัวใจบ้าง แต่จากเนื้อเพลงบางคำเขากล่าวถึงการย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรสักอย่าง ต้องจากกันอะไรสักอย่าง ต้องรอดู จากทีเซอร์ 3 นาทีนี้ก็ยังไม่เห็นถึงความดราม่ามากนัก ผู้กำกับกล่าวไว้ว่าดราม่าพอๆกับด้ายแดง มูมูชวนดูซีรีส์วายนี่รอดูเลยครับ
ท้ายนี้ ผมขอขอบคุณ คุณนิวศิวัฒน์ CEO ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของค่ายวาบิซาบิ ขอขอบคุณผู้บริหารของไอฉีอี้แพลตฟอร์ม ที่เปิดโอกาสให้ผลงานของค่ายวาบิซาบิได้ลง on air ขอขอบคุณนักเขียนทุกๆผลงาน ผู้อยู่เบื้องหลังทุกๆเรื่อง น้องๆนักแสดงทุกคน แฟนคลับ ของน้องๆทุกๆคนของค่ายทุกๆคน ผมหวังว่าซีรีส์ทุกเรื่องจะประสบผลสำเร็จ เฮงๆ ดังๆ ปังๆ ออกสู่สายตาประชาชน ได้อย่างมีคุณภาพ เราทุกคนมาตั้งหน้าตั้งตารอ ดูผลงานคุณภาพของค่ายวาบิซาบิกันนะครับ แล้วรอดูไปพร้อมๆกันนะครับ ขอบคุณครับ